สวัสดีน้องๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่พันธ์ในโครงการ HalfBook แล้วค่ะ แน่นอนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีนิทานสนุกๆมาแนะนำรวมถึงกิจกรรม DIY ที่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะพวกเราก็มาทำความรู้จักกับโครงการ HalfBook กันแบบสั้นๆก่อนนะคะ โครงการ HalfBook เนี่ยเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยพี่แม็กซ์และเหล่าอาสาสมัครค่ะ พี่แม็กซ์เนี่ยต้องการที่จะนำหนังสือดีสู่เด็กไทยรวมถึงเปิดพื้นที่การเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานให้กับน้องๆค่ะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญเลยที่จะช่วยพัฒนาทักษะในด้าน EF นะคะ EF เนี่ยก็คือทักษะในการจัดการอารมณ์ ทักษะในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นรวมถึงการจัดการความคิดก็การลงมือทำค่ะ ซึ่งก็คือสอดคล้องกับการอ่านนิทาน การทำ DIY ใช่ไหมคะก็คือการลงมือทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พันธ์ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะได้พัฒนาทักษะในด้าน EF ทุกครั้งที่เรามาทำกิจกรรมด้วยกันอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานในสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ นิทานประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเรื่องคริสต์มาสอันแสนสุขค่ะ เรื่องและภาพโดยอานิตาไบสเตอร์โบส และแปลโดยนายนกฮูกค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะพี่พันธ์ก็จะขออนุญาตเล่าเป็นเรื่องย่อๆนะคะ เพื่อที่น้องๆเนี่ยจะได้ยังสนุกถ้าเกิดไปอ่านกันนะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของ คุณหมีใหญ่ คุณแรคคูน คุณกระต่าย คุณนกฮูกและคุณกวางสุดหล่อที่กำลังขนของบางอย่างไปด้วยกัน แต่ พวกเขากำลังขนของไปไหนกันนะ แล้วเอาไปทำอะไรกันล่ะ ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้ ก็จะต้องติดตามในหนังสือเรื่องคริสต์มาสอันแสนสุขนะคะ พี่พันธ์ก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเนาะ เอาล่ะ คริสต์มาสอันแสนสุข คุณกระต่ายใจดี ถืออะไรไปหรือจ๊ะ มันคือเทียนไขที่จะให้แสงสว่างไสวสวยงามจ้ะ คุณแรคคูนขนปุกปุย ใส่อะไรไว้ในเป้หรือจ๊ะ มันคือดาวคริสต์มาสจ้ะ เห็นดาวกระพริบแสงวิบวับไหมจ๊ะ คุณกระต่ายป่าจอมป่วน อุ้มอะไรไปหรือจ๊ะ มันคือกระถางต้นไม้จ้ะ ฮึบ อ้าว ฮึบ โอ๊ย หนักชะมัดเลยแฮะ คุณนกฮูกเจ้าปัญญากำลังอ่านอะไรอยู่หรือจ๊ะ มันคือหนังสือนิทานจ้ะ มีเรื่องราวแสนสนุกเยอะแยะเลยล่ะ แล้วก็ยังมีเพื่อนสัตว์อีกมากมายเลยที่ขนของไปเยอะแยะเลยนะ ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้ว่าที่สุดแล้วเพื่อนสัตว์เนี่ยขนของไปทำอะไรกัน แล้วพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปงานปาร์ตี้อะไรกัน ก็จะต้องติดตามในเรื่องคริสต์มาสอันแสนสุขค่ะ ใบ้ให้ว่าของที่น้องๆเห็นเมื่อกี้เนี่ย มันเกี่ยวกับต้นคริสต์มาสหรือเปล่านะ มีดาว มีไฟวิบวับด้วย แล้วก็มีหนังสือนิทานแสนสนุกที่เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้สุดๆเลย <laughs> ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้แล้วก็สามารถไปติดตามต่อได้ในเรื่องคริสต์มาสอันแสนสุขนะคะ พี่พันธุ์ใบ้ให้ว่า DIY ในวันนี้ของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับหนังสือนิทานเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่า DIY เป็นอะไรแล้วก็น่าสนุกแค่ไหน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ วันนี้พบกับพี่พันชูอีกแล้ว พี่พันชูนะคะ ก็จะมาพาน้องๆทำกิจกรรม DIY เช่นเคยค่ะ เมื่อกี้น้องๆก็ได้ฟังนิทานกันไปแล้ว เกี่ยวกับวันคริสต์มาส เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบไหมเอ่ย กิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ เราจะมาทำอะไรกันดีนะ พี่พันชูนะคะ จะมาพาน้องๆทำกิจกรรมในชื่อตอนว่าคริสต์มาสแสนสนุก ซึ่งเราจะสนุกและเราจะทำอะไร ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรม DIY กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ให้นำกระดาษที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาค่อยๆม้วนเข้าแบบนี้นะ ม้วนให้เป็นรูปกรวยนะคะ จับปลายเนี่ยม้วนเข้ามาหาตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆบิดบิดบิดไปเรื่อยๆตามในคลิปเลยค่ะ เราจะเหลือปลายนะคะ ก็นำกาวสองหน้านะคะ ฉีกแล้วก็แปะที่ปลายของกรวยนะคะ แล้วก็แปะเข้าหากัน เมื่อเราแปะเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ทรงกรวย เป็นเหมือนฐานนะคะของต้นคริสต์มาสของเรานั่นเอง เราจะทำทรงกรวยเนี้ยให้เป็นฐานของต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะได้ยึดเนี่ยให้ต้นไม้เราเป็นทรงนี้ ถ้าอยากให้ต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยกว้างนะคะ น้องๆก็ขยายออกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าอยากได้ต้นเล็กๆเนี่ยให้น้องๆม้วนกรวยนะคะ ม้วนเข้าไปจนเล็กที่สุดเลย ต่อมาเราจะเหลือปลายนะคะ ให้น้องๆตัดปลายค่ะ ให้ปลายเนี่ยมันเท่ากันเพื่อที่เราจะตั้งได้นะคะ ตัดให้มีความเท่ากันนะคะ จากที่มันยื่นออกมา ต่อมาเราจะมีกระดาษยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัดครึ่ง แล้วให้น้องๆเนี่ยพับครึ่งค่ะ พับเข้าหากันเนาะ เสร็จแล้วมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นรอยต่อใช่ไหมคะ ที่มันเชื่อมกันอยู่เนี่ยให้น้องๆหมุนอีกฝั่งหนึ่งมาค่ะ แล้วก็ตัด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 ตามในคลิปเลยค่ะ ตัดไม่ต้องสุดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะขาดเนาะ ตอนนี้น้องๆก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ในการใช้กรรไกร แต่ว่าให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ให้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยเนาะ น้องๆก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จนสุดกระดาษเลยนะ แล้วก็ให้น้องๆนะคะ บิดตรงปลายขึ้นมา บิดบิดบิดให้มันมีความพลิ้วมากขึ้นนะคะ จากที่มันตรงอยู่ใช่ไหม ให้น้องๆบิดเนี่ย บิดไปบิดมานะคะ ให้มันมีความงอน แล้วก็นำมาทาบค่ะ ทาบกับกรวยที่เราทำโครงของต้นไม้เอาไว้เนาะ น้องๆก็ลองทาบว่าน้องๆจะใช้ความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแปะกาวกันเนาะ เมื่อน้องๆได้ขนาดตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะนำกาวสองหน้าค่ะ มาแปะไว้ตามขอบนะคะ แปะยาวๆเลยนะคะ จนสุดขอบกระดาษที่เราม้วนเอาไว้เลย เราก็ลอกกาวออกนะคะ แล้วก็นำไปแปะกับโครงต้นไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เราก็จะค่อยๆแปะแปะแปะไปอย่างในคลิปเลยนะคะ แปะให้มันพันรอบโครงต้นไม้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้หนึ่งอันน้องๆก็ เอานิ้วนะคะ ค่อยๆดันปลายของต้นไม้เนี่ยดันขึ้นมาให้มันดูเป็นพลิ้วไหวมากขึ้นนะคะ จากที่มันเรียบๆเนาะ ต่อมาน้องๆก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ น้องๆก็นำกระดาษที่เตรียมไปใช่ไหมคะ มานำมาพับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดให้เป็นริ้วๆเหมือนเดิมนะคะ ตัดไปเรื่อยๆทำให้แบบเล็กๆก็จะยิ่งละเอียดนะคะ เมื่อน้องๆตัดเสร็จเนี่ยก็นำมาพันรอบๆนะคะ ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ตัดให้ตรงกับขนาดโครงของเรานะคะ แล้วก็แปะกาวสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ แปะกาวสองหน้านะคะ แล้วก็นำสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยกระดาษพลิ้วๆของเรานะคะ มาแปะที่โครงของต้นคริสต์มาสค่ะ น้องๆก็ทำแบบนี้นะคะ ตามขั้นตอนเมื่อกี้เลย ทำไปเรื่อยๆนะคะ จน ไอ้ริ้วๆที่เราทำเนี่ยพันรอบต้นคริสต์มาสจนถึงยอดด้านบนเลยค่ะ ทำขั้นตอนเดิมเลยนะคะ ตัดกระดาษพับครึ่ง แล้วก็ตัดเป็นริ้วๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาวัดกับโครง วัดกับโครงเสร็จแล้วน้องๆก็นำมาแปะกาวสองหน้า แล้วก็แปะลงไปที่โครงต้นคริสต์มาสนะคะ จนถึงยอดเลย แล้วก็จัดให้ต้นคริสต์มาสเนี่ยดูพลิ้วๆนะคะ ดู มีชีวิตชีวามากขึ้น ต่อมานะคะ พี่พันชูเนี่ยจะเตรียมกระดาษนะคะ สีเหลืองเอาไว้ให้น้องๆเนี่ยให้น้องๆวาดเป็นรูปดาวค่ะ วาดเป็นดาวที่จะอยู่บนต้นคริสต์มาสนะคะ ตามที่เราเห็นตามห้างหรือว่าตามต้นคริสต์มาสตามเทศกาลเลยนะคะ เราก็จะตัดรูปดาวตามที่เราวาดเอาไว้เลยค่ะ เราก็จะวาดเป็นแฉกแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วให้น้องๆนะคะนำกาวสองหน้าเนี่ยแปะลงไปที่รูปดาวที่เราทำเอาไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำดาวที่เราวาดไว้เนี่ยแปะไปที่ยอดของต้นคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าบนต้นคริสต์มาสนะคะ มักจะมีดาวอยู่บนยอดนะคะ ก็จะมีดาวใหญ่ๆแบบนี้เลยตามในคลิปที่พี่พันชุทำไว้นะคะ ต่อมาเรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรามีต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งทำวงกลมทำเป็นเหมือนแบบว่ามีของมาห้อยนะคะ พี่พันชูเนี่ยก็จะนำกระดาษสีชมพูหรือว่าสีอะไรที่น้องๆมีนะคะนำมาพับครึ่งค่ะ แล้วก็วาดเป็นทรงกลมหรือว่าน้องๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามที่น้องๆอยากจะทำเลย ตกแต่งได้ตามใจชอบตามจินตนาการของทุกๆคนเลยนะคะ พี่พันชูก็จะใช้เป็นสีชมพูกับสีม่วงนะคะนำกระดาษมาพับแล้วก็จะวาดลวดลายที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วก็จะตัดนะคะตามรูปทรงที่ทำเอาไว้ค่ะ นี่นะคะ แต่ของพี่พันชูเนี่ยจะทำเป็นรูปวงกลมนะคะ ทั้งสองสีเลย เสร็จแล้วพี่พันชูก็จะตัดค่ะ ตามทรงที่พี่พันชูทำไว้ก็คือทรงกลมนั่นเอง นี่นะคะ ก็จะตัดเตรียมเอาไว้นะคะ เพราะว่า เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยบนต้นคริสต์มาสนะคะ ก็ทุกบ้านหรือทุกๆคนเนี่ยก็จะนำของนะคะ มาประดับตกแต่งห้อยที่ต้นคริสต์มาสนะคะ ตามความชอบของแต่ละคนเลย ต่อมาเราก็จะแปะกาวสองหน้าค่ะ ไปที่เจ้าวงกลมที่เราเตรียมไว้แล้วก็แปะนะคะ ตามใจชอบเลยว่าอยากจะให้ต้นคริสต์มาสเนี่ย มีรูปร่างอย่างไร แล้วก็จะมีสีสันแบบไหน อยากจะตกแต่งอะไร รูปหัวใจ รูปดาว รูปวงกลม หรือว่าจะวาดคน วาดสัตว์ วาดอะไรแปะไปที่ต้นคริสต์มาสก็ได้นะคะ วาดนางฟ้า หรือจะเอาอะไรมาวาดมาระบายก็ได้นะคะนำมาตกแต่งได้ตามใจชอบเลย ตามที่น้องๆชอบนะคะ เพราะว่านี่คือต้นคริสต์มาสแสนสนุกของเราค่ะ นี่นะคะพี่พันชุก็จะแปะแปะไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันทั่วรอบเลยนะคะ ทั้งต้นไม้เลยเนาะ เสร็จแล้วพี่พันชูเนี่ยมีไหมพรมไปให้น้องๆนะคะ เราก็จะเอามาตกแต่งได้เหมือนกัน พี่พันชูนะคะนำไหมพรมสีชมพูมาพันรอบๆต้นคริสต์มาสค่ะ เพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะ ให้มีสีสันมากขึ้น นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะต้นคริสต์มาสแสนสุขของพี่พันชู
มาแล้วค่ะน้องๆ เมื่อกี้เราก็ไปทำกิจกรรม DIY กันมา เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ไหนนำผลงานมาอวดพี่พันชูกันดีกว่า นี่นะคะคือผลงานของพี่พันชูค่ะ ต้นคริสต์มาสของพี่พันชูนะคะ น่ารักไหมเอ่ย นี่พี่พันชูก็ตกแต่งนะคะ ตามใจชอบแบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสที่แสนน่ารักแบบนี้แล้ว น้องๆนะคะ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลย แล้วก็อย่าลืมนำผลงานของตัวเองนะคะ มาอวดพี่ๆที่โครงการนะคะ โดยการที่ส่ง inbox มานะคะ หรือว่าโพสต์ที่ใต้โพสต์นี้เลยก็ได้ค่ะนำผลงานมาโชว์เพื่อนๆกันดีกว่านะ ว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ซึ่งวันคริสต์มาสนะคะ น้องๆเนี่ยสามารถนำต้นไม้เนี่ยไปตั้งโชว์หรือว่านำมาถ่ายรูปเล่นนะคะ ตามใจชอบได้เลยนำไปอวดเพื่อนๆกันเนาะถ้าน้องๆนะคะ ชอบกิจกรรมของเราก็อย่าลืมติดตามเพจของเรานะคะ เรามีกิจกรรมสนุกสนานรอน้องๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่พันชุแล้วก็โครงการ HalfBook นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ